สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่งานสุดยอดงานแฟรนไชส์ครั้งยิ่งใหญ่ มหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ณเซ็นทรัลเวสต์เกตครั้งที่ 13 ใครอยากมีอาชีพ อยากมีธุรกิจมาที่นี่เลย มีแฟรนไชส์รวมมากกว่า 50 แบรนด์ดัง อาทิ แฟรนไชส์ร้านกาแฟ แฟรนไชส์ร้านอาหาร แฟรนไชส์เครื่องดื่ม แฟรนไชส์ขนมและเบเกอรี่ แฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก เมย่าจ้อปู เป็นร้านจ้อปูจากเนื้อปูแท้ 100%ไม่มีส่วนผสมของแห้ว โดยเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านได้แก่ เนื้อปูแกะ หอยจ้อปู ปูจ๋า แห่กึ๋น หอยจ้อกันเชียงปู ที่คัดกันเชียงปูเนื้อแน่นเต็มคำ กัดแล้วเนื้อหวาน เนื้อปูเน้นๆ และหอยจ้อไข่ปู อัดแน่นไปด้วยไข่ปูเต็มชิ้น ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าจุก โมโม่เชค ชวนล่าหม้อไฟ โกนักบิน อร่อยฟินเหมือนบินได้ ไผ่ทองสเตชัน 39 ราเมง รวมถึงลูกชิ้นยืนกินเจ้าดังของบุรีรัมย์ก็มานะคะ แล้วยังมีร้านอื่นอีกมากมาย เข้ามาดูกันที่งานได้เลย มาเดินดูมาเดินช็อป มาดูรายละเอียดโปรโมชั่นกันได้นะคะ ใครสนใจแฟรนไชส์ไหนเข้ามาดูที่งานได้เลย ร้านอาหารชื่อดังต่างๆ ยกขบวนมากันเพียบ ของข้าวชวนหิวเดินไปท้องร้องไป รวมถึงของหวานฉ่ำๆ มีกิจกรรมหน้าเวที แจกของรางวัลอีกเพียบ ทั้งยังมีงานสัมมนาธุรกิจและสาธิตอาชีพฟรีตลอดทั้ง 7 วัน ใครสนใจธุรกิจแฟรนไชส์แวะมาดูกันได้เลยนะคะ หรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังมองหาการขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไง แฟนบิดมีบริการแบบ one stop service ช่วยคุณตั้งแต่ต้นจนจบ รวมถึงผู้ลงทุนที่สนใจลงทุน แต่ไม่รู้จะลงทุนแฟรนไชส์อะไรดี เรามีบริการให้คำปรึกษาการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์พร้อมทั้งหาพื้นที่ให้กับท่าน หากสนใจปรึกษาด้านธุรกิจเข้ามาพูดคุยกันก่อนตัดสินใจได้ที่แฟนบิดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย